ปริศนาคำถามอะไรเอ่ยตอนเช้ามีสี่ขา ตอนกลางวันมีสองขา แล้วตอนเย็นมีสามขา กับตำนานสัตว์ประหลาดชาวกรีกโบราณครึ่งคนครึ่งสิงโตอย่างสฟิงซ์ที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ได้รับคำสั่งมาจากเทพีเฮลาให้มาลงโทษเมืองตีฟเพราะเนื่องจากพระราชาแห่งเมืองนี้ได้ทำผิดกฎอย่างรุนแรงไออัสพระราชาเมืองตีฟได้ทำการลักพาตัวแล้วก็ชำเราเจ้าชายแห่งเมืองปีซ่า แต่ก็เหมือนว่ากฎหมายบ้านเมืองจะไม่สามารถทำอะไรราชาองค์นี้ได้เทพีเฮลาเลยได้ส่งสัตว์ประหลาดสฟิงซ์ตัวเป็นสิงโตหัวเป็นผู้หญิงมีปีกแล้วก็มีหางที่เป็นงู มาทำหน้าที่ก่อกวนชาวเมืองตีฟ โดยสัตว์ประหลาดตัวนี้จะทำการถามผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา ว่าอะไรเอ่ยตอนเช้ามีสี่ขา ตอนกลางวันมีสองขา แล้วตอนเย็นมีสามขา แล้วใครที่ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ ก็จะกลายเป็นของว่างชั้นดีของสฟิงซ์ราชาไลอัสกลุ้มใจมากจึงได้ประกาศตามหาผู้กล้า ใครก็ได้ที่สามารถตอบคำถามของสฟิงซ์จนกระทั่งชายหนุ่มรูปงามอีดีปัสปรากฏตัวขึ้น โดยอีดีปัสสามารถตอบคำถามสฟิงซ์ได้อย่างง่ายดายคำตอบของคำถามนั้นก็คือมนุษย์ โดยตอนเช้าเปรียบได้กับวัยเด็กของมนุษย์ที่มนุษย์จะต้องคลานสี่ขา แล้วในตอนกลางวันก็เปรียบได้กับวัยเจริญพันธุ์ของมนุษย์ที่จะต้องเดินสองขา แล้วในตอนเย็นเปรียบได้กับวัยชราที่มนุษย์จะต้องมีไม้เท้าช่วยเดิน สฟิงซ์ที่ได้ยินคำตอบที่ถูกต้องเสียใจทำการคิวตัวเองตกหน้าผาไป ส่วนอีดิปัสเองได้รับรางวัลเป็นเมืองตีฟแล้วตำนานของอีดิปัสเองก็น่าสนใจไม่น้อย เพราะอาจเรียกได้ว่าเป็นตำนานกรีกของลูกทรพี ใครที่อยากฟังเรื่องราวต่อเนื่องของอีดิปัสให้คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังส่วน